จะหน่อย กันได้ยินเสียงแค้นขึ้นมันล่ำให้ผู้เฒ่าฟัง ขอบคุณขอบคุณ คุณตาคุณยาย ส่งเสียงไปเงาเงา แสดงว่าตอนนี้ฟังล่ำอยู่แน่นๆตึบเดินวัดเลยวันต่อไป <laughs> โอ้ย ละน้อย ลาบุญเอ๋ย ลาบุญเอ๋ยบุญนี่นางเคยสั่ง สั่งว่าเป็นหนทางพ่อให้น้องได้เที่ยว ไต ละอย่ามีบาปมาเล่นเข็น อย่ามีเวรมา เล่นต่อ ทำให้น้อง ห่างพี่ชาย มาน้องแฟน โอ้ยนา โอ้ยน้อ น้อ เอ้ยนา แล้วเกิดมาดนก็เลยเท่าคนก็ห้อนับแต่มือสิแก่ ละชีวิตคนมันบ่แน่ ยืนบ่เกินกว่าลอยเหลือหน่อยก็สู่วันของในโลกนี้นั่นบ่มันแก่ละคือนิพพานสังขารา สังขารเปลี่ยนแปลงทุกแรงเศร้าเกิดมาโดนก็เลยเท่าคนก็นับแต่มือสิแก่ หัวกันแต่นับแต่มือสิคอยถอยหน้าบ่ต่ำลงใกล้แล้วเด้อคุณแม่คุณพ่อเอ๋ยใกล้สิฮอดบ้านโค้งคือใส่จอตะลอดูอย่าไปวนลาแต่น้ำหู ไว้ตะดู ปันวันละกองละจังว่าโตตรงลวงหนทางลงโค้งเลี้ยวไป สวย ปัญหาธรรมเก่าไอ้จักมันโค้งบ่อนจังไดละคำว่าโค้งโค้งนี่บ่แม่นโค้งมากำสมมากสมล้มโค้งมากแปดดอกอีเม หากเป็นโค้งบัดสีเทาขันเดียวเจ้าสีหอมลงยืนตรงตรงคือหมอลำเจ้าก็ยืนบ่ได้คือลำเตยเจ้าก็ยืนบ่ได้ไปทางใดเออ น้อง ไม่คำควรได้สักอย่างตาบ่ฟังกะสิฟังไหลเนี่ยข้างจังสีบ่บำกะสิบำยำอีหยังเจ้ากะยำบ่ได้บ่ฟันเขียวเจ้าบ่มีหูใครดีบ่ได้ยินเสียงเอิ้นคันลูกหลานเอิ้นถามกะอาเขาปล่อยเขาด่าตัวของฉันนี่นะ ลำตีนางนี่นะ มาที่ยากหลายเด้ น้อ ไปมาคิดยากเดี๋ยวสาววัน <laughs> คิดยากบัดสิซักไม่กันเท่าทึ่งสิอยากล้ำนั่นแม่เฮ็ดจังใดมาเป็นตาหน่ายแท้ อันมันบ่ยากดอกขนาดซักคนเฒ่าล่ำก็ได้เด้อล่ะเฒ่า อีแม่ยางบ่ได้แล้วนางฟ้อนว่าหั่นเนาะ สิได้เป็นจังสั่นหรือบ่มาเป็นตาหน่ายแต่พ่อนที หูใครดีบ่ได้ยินเสียงเอิ้นขั้นลูกหลานเอิ้นถามปัดป้าขอปล่อยเขาดาตัวของฉันนี่นะมาคิดยากไหลเด้บาดหน้าเขาก็มายันมันเล่นตั้งแต่จีปะเมียกันยองขนมเท่ามาแล้วคุณเมียคุณพ่อเอ๋ยเท่ามาแล้วได้กินหลานได้กินสมกันยังมาพ่อใครหาต่อไปบางคนที่ผู้จนนันตีป่าหาผู้มาค่อยเลี้ยงดูแลกะลำบากคุณแม่เอ๋ยคุณพ่อเอ๋ยอยากน้ำลูกแล้วบ่แล้วเอาหลานหน่อยยัดใส่มือลูกบางคนกูมือได้ผัวแน่แล้วลืมคุณได้เมียแน่เราลืมคุณบ่มีบุญมีมันผัดยังสั่งบ่ยอมเลี้ยงละมีผัวมาเคียงข้างละมีเมียมาเคียงข้างแล้วลืมคุณพ่อกับเมีย ละคุณเมียเอ๋ยคุณพ่อเอ๋ยเถือกลูกดีกะใครเนี่ยเถือกหลานดีกะใครเนี่ยแต่ปานนั้นกะดาปอย เอาหลานน้อย ให้บ่ได้ ว่าคุณยายเอ้ยโอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ยนา อวยพรน้ำกลอีเมยายผู้เราไปว่าหันอวยพรในผู้ฟัง อยู่หน้าหานฟังน้ำเป็นกำลังใจให้หมอลำกลอนนี่ว่าจังสันเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าสาธุสาธุสาธุสัทธามีใจกว้างบ่ห่วงแหนกีตานีมีใจใสเสือมันปั่นแบ่งจะแบ่งท่านอำนาจคนเงินล้านเป็นแม่บันไดทองสองแสนกับน้ำผ้าเจ้างาบันไดแก้วให้สมเนียวสมกันสาบันพบไม่สมสู่เด้อเมียเด้อเด้อพ่อเด้อให้บุญคำนำชู ว่าฝูงศัตรูหลีกเว้นเขียนให้เจ้านายนี้ อวยพรในอีเมีย เก็บแข้งเก็บขาไก่สวงให้เศร้า เป็นโรคเกาเบาหวานไก่สวงให้เศร้า ให้อยู่ดีมีแห้งฟังล่ำเลี้ยวสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเมียบ้าน คือจากฟอนอยากล่ำมืออื่นมาเบิ่งอีกเด้อแม่เด้อเด้อพ่อ <laughs> อยู่หมองเก่ามาอีกคือเก่าบุละฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดบุละ เพิ่นมาสุขานั้นในจึงยืนยาวมันพันปีมีลายฝูงหมู่พ่อยปัญญาให้ไก่เว้นดอกหางคิงนึกกันไหนก็ได้สมดังมโนหมายให้เจ้ามีเงินหลายเรือนคนทั้งไทยผลกับผลท่านเก่าท่านเงินให้ไหลมา คือน้ำแกง โอ้ยขนมโคกกระแซบ เมียงคำกระแซบ ตำบักหุ่งตำซัวน่ะกะแซบแซบมีแต่แนวแซบแซบ เขาเลี้ยนเม็ดกะแซบน้ำเต้าหู้กะแซบ มันเป็นแนวใหม่ที่หมอลำมาแซบคักแท้ เนาะไทยเสียงคาดยังไม่กับเขาแซบแต่ยังมีมาย้ำใดไก่พ่อจังสี่เด้ อหมอลองหมอลำเฮากะได เออสุขานั้นเนี่ยเจ้าเงี้ยนเงามันพันปีมีลายขุงหมูพุ้ยปัญญาได้ไก่เว้นดอกหางคิงเนื้อกันไหนก็ได้สมดังมโนหมายให้เจ้ามีเงินไหลเลื่อนพ้นทั้งไทยสมกับผลท่านเขาท่านเงินในไหลมาคือน้ำแกงขั้นเจ้าท่านบาทแดงในไหลคอมาสู่ถุงขั้นท่านสิบไปในหาให้ได้เป็นเทวดา อยู่สันป่าดอกน้อง ถึงยามกินยามนอนมีสนมมานั่งล้อมผู้กายต่อ แม่ลาแกงเยสุคนเด้อ โอ้ยนา โอ้ยนอ นอ เอ้ยนา สาธุขอบคุณขอบคุณเด้อหน่อยก็พอเป็นอย่างกำลังใจคือเก่านางฟังลำอีพอกะได